คุณสมบัติของท่านเนี่ยท่านเป็นคนที่วางแผนระยะยาว อยู่มาได้10 รัชกาลในเพราะท่านวางแผนทั้งนั้น ผมว่าราชวงศ์นี้10 รัชกาลนี่ท่านเด่นกับเพื่อน เพราะท่านคุมทั้งกองทัพท่านคุมทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบู๊ว่างั้นเถอะ
อาจารย์ฮะในด้านบุญเนี่ยอาจารย์เขียนบอกว่าสิ่งที่สร้างในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นศิลปกรรมที่ประเสริฐที่สุดในยุครัตนโกสินทร์ อาจารย์ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
โอ้ อันนี้ต้องชมนะถ้ามีรสนิยมมาก อย่างวังหลวงเนี่ยโอ้ใช้เวลาตกแต่งนานเลยนะ คือต้องการจะสู้กรุงเก่าเลยนะ กรุงเก่ามีปราสาทสามหลังก็มีปราสาทสามหลัง ท่านมองไปที่กรุงเก่าหมด เพราะฉะนั้นใช้เวลานานนะกว่าจะสร้างเสร็จ แล้วคุณดูที่วัดโพเนี่ย วัดทั้งหมดในเมืองไทยไม่มีวัดไหนอัลลาอารามยิ่งกว่าวัดโพ สุนทรภู่ถึงกับเอาไปเขียนไงโอ้วัดโพเป็นวัดกษัตริย์สร้างไม่ลอยร้างเหมือนดั่งเมืองสวรรค์นะ วิจิตรพิสดารมากเลยวัดโพ เรื่องนี้พระเจ้ากรุงธนบุรีท่านไม่มีรสนิยมในเรื่องนี้ ท่านเป็นตบทัพจับศึกการบริหารงานบ้านเมือง ทางศิลปะน่ะน้อย
นอกจากวัดโพแล้วมีอะไรที่ไหนไหมฮะที่เป็นพยานว่าท่านเก่งในรสนิยมทางศิลปะ
โอ้วังหลวงวัดโพเป็นของอวดของท่านเลย คุณไปอ่านที่ผมเขียนไว้ในหนังสือสนุกของผมแล้วนะสมเด็จกรมยศท่านบอกเลยว่าช่างฝีมือไหนรัชกาลที่1จะเป็นยอดอันไหนรัชกาลที่2เป็นยอดเขียนไว้หมด นี่วัดพระแก้วนะประดับมุกแข่งกับแผ่นดินพระบรมโกศเลยนะ ประดับมุกที่วิเศษที่สุดคือแผ่นดินพระบรมโกศอยู่ที่พระพุทธชินราชนั่นเป็นฝีมือบรมโกศ รัชกาลที่1ท่านแข่งสู้ได้ด้วย ประตูประดับมุกของวัดพระแก้ว คนแตะกอนเขาสู้กันในฝีมือ อย่างวัดสุทัศน์เนี่ย วัดสุทัศน์ก็เป็นวัดสุดท้ายที่ท่านสร้างนะเพราะวัดสุทัศน์เนี่ยจะต้องการให้เป็น ตอนนี้มาดูฮวงจุ้ยแล้วนะ ว่าศูนย์กลางของจักรวาลมาอยู่ที่วัดสุทัศน์ไม่อยู่ที่วัดพระแก้ว แล้วอัญเชิญพระศรีสักยมุนีมาเนี่ย จากสุโขทัยล่องเรือมานะ เป็นพระที่ใหญ่ที่สุดงามที่สุดเลย และเป็นองค์เดียว ที่สร้างวิหารถวาย มาเนี่ยขึ้นเรือประตูท่าช้างต้องทุบประตูเลย เปลี่ยนเป็นประตูท่าพระ แล้วท่านเดินพระบาทเปล่าเลยนะมาส่งพระจนถึงวัดสุทัศน์ ตอนถึงนี่เซเจ้าฟ้าเหม็นอุ้มมาไว้ จะล้มท่าน70 กว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดสุทัศน์นี่ท่านสิ้นซะก่อนมันคงจะอาล่าด่าไปวัดหนึ่ง สร้างไม่เสร็จ ก็ไม่ตั้งไว้ในวัดสุทัศน์ในเดิมจะไม่ให้พระอยู่เอาอย่างวัดพระแก้วเลยนะ เพราะฉะนั้นมันศูนย์จักรวาลอยู่นั่นใช่ไหมเสาชิงช้าอยู่นั่น
ครับ
ศูนย์จักรวาลพระอิศวรจะต้องลงมาพระนารายณ์จะลงมาที่นี่ มาดูโลกชิงช้า
อืมอืม
ตรียมประวายตรีประวายเนี่ย พระพุทธเจ้ามา แต่เมืองไทยวิเศษที่สุด เพราะพราหมณ์ก่อนจะเปิดประตูเทวาลัยไกรลาศ ต้องรับศีลก่อนรับพระรัตนตรัยก่อนถึงจะเชิญพระอิศวรลงมาได้เมืองไทยเล่นเก่งนะเอาพราหมณ์กับพุทธเข้ามาเข้าด้วยกันเลย แล้วเสาชิงช้านี่เป็นการวัดบารมีเลยนะ จะต้องเป็นเสาที่สูงที่สุดมั่นคงที่สุด เวลาเปลี่ยนเสานี่ต้องบอกประเทศราชมาเลยใครได้เสาดีที่สุดมาทำชิงช้า ทีหลังเสานี่ก็ได้ไอ้บริษัทลีโอโนเวนเนี่ย มันได้สัมปทานป่าไม้มันมาทำเสาเปลี่ยนให้
อืมอืมอืม โลกชิงช้ามันเป็นไงอาจารย์
อ๋อมันคือพระเป็นเจ้าต้องการดูของเล่นเนี่ย โลถวายพระเป็นเจ้า แล้วก็มีไอ้ไม้ไผ่ ยาวเลยติดเงินไว้โลไปคาบเงิน
อ๋อ
เขาเรียกนารีวัน พราหมณ์หนุ่มๆโลชิงช้า
ครั้ง
เป็นเรื่องใหญ่เลยคนที่ได้เป็นพญาโลกชิงช้านี่แสดงต่อไปจะได้เป็นเจ้าพญานะ
เหรอฮะอ๋อ
ตำแหน่งสำคัญสองตำแหน่ง พญาโลกชิงช้านี่แล้วแต่จะทรงพระกรุณาเลือกใคร ส่วนพญาแรกนานั้นจะต้องเลือกพญาเสนาบดีเกษตร เมื่อเลิกมาเปลี่ยนแปลงการปกครองเองนะ2475จอมพลสฤษดิ์จะเอากลับมาใหม่ไม่สำเร็จ
อ๋อ อาจารย์นะแล้วในเรื่องอักษรศาสตร์ล่ะฮะการฟื้นฟูอักษรศาสตร์สมัยรัชกาลที่หนึ่งนี่มีอะไรบ้างครับ
ชำระที่สำคัญประการแรกคือชำระเรื่องกฎหมายตราสามดวงนี่เป็นหลักของแผ่นดินเลย เมื่อแผ่นดินอาณาจักรชำระกฎหมายแล้วศาสนาจักรก็ชำระพระไตรปิฎก ทำสังคายนาเลยนะ สังคายนานี่เริ่มสมัยกรุงธนบุรีแล้วแต่ทำเล็กๆศึกสงครามมาทำใหญ่ที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ฝ่ายไทยนะถือเป็นครั้งที่9เลยนะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ แล้วก็เลือกเอาวัดมหาธาตุเพราะเป็นวัดอยู่ระหว่างวังหลวงกับวังหน้า เสด็จไปทั้งสององค์เลยนะทุกวันเลยนะ เช้าไปถวายอาหารบิณฑบาต เย็นไปถวายเทียนดูหนังสือ เสร็จทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ชำระพระไตรปิฎก
คำว่าชำระมันแปลว่าอะไรล่ะชำระ
ตรวจดูไงมีอะไรผิดพลาดบ้าง เพราะถือว่าพระพุทธวจนะนี่ผิดพลาดไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว
มันต้องทำเพราะว่าเสียกรุงมันกระจายไปหมดใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้มารวบรวมตรวจสอบให้แน่ใจ
ใช่ใช่แต่ไปรวบ ไปขอคัมภีร์มาจากลังกาเขมรอะไรมาตรวจหมด
อ๋อ
คือไม่ผิดพลาด ขอจากเชียงใหม่ด้วยเชียงใหม่เขาเขียนเป็นตัวลาวนี่ ของเราเขียนตัวขอมนะ
อืม ครับ เชียงใหม่เขียนตัว
อักษร
ล้านนา ล้านนา ก็มีกฎหมายตราสามดวงมีพระไตรปิฎกแล้วอย่างอื่นล่ะครับเกี่ยวกับทางอักษรศาสตร์
ท่านไม่มีชื่อเสียงอักษรศาสตร์นะ ท่านก็ทำเพื่อประดับบ้านเมืองเท่านั้นเนี่ย ให้ชำระสามก๊ก ราชาธิราช รามเกียรติ์
รามเกียรติ์ด้วยแหละฮะ
รามเกียรติ์ชั้นที่หนึ่งนี่ เขียนรอบวัดโบสถ์วัดพระแก้วด้วยนะ
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแล้ว
แล้วก็กำแพงแก้วรอบวัดโพก็สลักเรื่องรามเกียรติ์นะ ที่หลังไอ้ฝรั่งเอา
ไปก๊อปปี้
ไปก๊อปปี้ที่ผมต่อสู้เป็นเรื่องเดียวที่ผมชนะนะ แต่บอกทางวัดเลิกไม่ฝรั่งไปก๊อปปี้แต่ก่อนไปก๊อปปี้กัน รูปละร้อยละร้อยมันจะพังหมด ท่านมาทำศิลปะมาทำเยอะรัชกาลที่หนึ่ง แต่มาประณีตยิ่งขึ้นรัชกาลที่สองลูกท่านชอบเล่นทางนี้ อีเหนาก็รัชกาลที่หนึ่งนะทั้งอีเหนาทั้งดาหลัง อีเหนาใหญ่อีเหนาเล็ก
อีเหนานี่ไม่ใช่รัชกาลที่สองนะฮะ
มันขยับให้ดีขึ้น พระธิดาสององค์พระธิดาองค์เล็กกับองค์ใหญ่ ฟังเสียงจากพวกมลายูเล่าให้ฟังท่านก็แต่ง เขียนชัดเลยเนี่ยเอามาแต่งใหม่เขียนไว้เลยว่าเจ้าแต่ก่อนท่านนิพนธ์เป็นคำร้อง มาปรับปรุงใหม่
ทางด้านศาสนานอกจากชำระพระไตรปิฎกแล้วมีอะไรอีกไหม
อ๋อ ออกกฎหมายสงฆ์นะ เข้มงวดมากเลยนะไทยเป็นปาราชิกนี่สักที่หน้าเลย
ครับ
จะได้บวชอีกไม่ได้ เข้มงวดมากออกกฎหมายสงฆ์ เพราะว่าบ้านเมืองซบเซามานี่ เราก็ไม่เชื่อไหมตอนนี้บ้านเมืองสว่างนั้นพระเป็นอลัชชีหรือเปล่า ไม่มีการปกครองคณะสงฆ์เลยใช่ไหม สมเด็จสังฆราชเนี่ยต้องไปเอามาจากนครศรีธรรมราชนะ พระอาจารย์ศรีในนี้อยู่นครศรีธรรมราช อารัธนาขึ้นเป็นฝ่ายกรุงธนบุรีแล้ว ท่านเป็นสังฆราชกรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์องค์เดียว นับถือมาก แต่ก่อนก็ไม่ได้เน้นต้องเป็นปริญญาด้วยซ้ำไป
การพระศาสนาท่านเอาพระทัยเป็นพิเศษ ท่านเขียนนี้ได้ท่าดินแดงทำไมรบพม่า ตั้งใจจะอุปถัมภ์ปกยอยกพระพุทธศาสนา ท่านเขียนนี่
การชำระพุทธศาสนาการดูแลวัดวาเนี่ยมันสำคัญยังไงสำหรับกษัตริย์สำคัญยังไงสำหรับประชาชน
อ๋อไหม อ๋อ
สมัยนั้นพระเอกาทศรสก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นทฤษฎีที่รับมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก บ้านเมืองจะปกครองได้เหมือนกับรถจะวิ่งได้จะมีสองล้อรัฐจะไปได้ก็จะมีสองล้อล้อหนึ่งเรียกอาณาจักร ล้อแห่งความรุนแรงพระเจ้าแผ่นดินเป็นใหญ่ อีกอันหนึ่งล้อแห่งธรรมจักรล้อแห่งความถูกต้องดีงามคณะสงฆ์เป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นคณะสงฆ์นี่มีไว้เพื่อจะเตือนพระเจ้าแผ่นดินตลอดเวลา แล้วเพิ่งมาเลิกรัชกาลที่5นี่เองนะเมื่อเราเป็นฝรั่งนี่นะแต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินต้องฟังเทศน์ทุกวันนะ ต้องใส่บาตรเองทุกวัน ฝึกทานการให้เป็นเรื่องสำคัญ แม้ทีหลังมันเป็นแต่รูปแบบแต่ฟังเทศน์นี่เพื่อจะพระมาเตือนสติ มาเลิกรัชกาลที่5นี่เอง ก็เลยจะเป็นฝรั่งแล้ว
รัชกาลที่หนึ่งนี้นอกจากท่านสร้างบ้านสร้างเมืองให้งามมีอะไรเนี่ยแล้วเรื่องอื่นที่ท่านช่วยบ้านช่วยเมืองมีอะไรครับ
โอ้โห
เอาคืนจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียไปเนี่ยเอาคืนหมดเลยนะ เชียงใหม่ก็ได้คืนมา แต่ว่าเมืองลาวได้มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้ว
ครับ
แต่ที่ท่านล้มเหลวก็อย่างเดียวทวายตะนาวศรีเนี่ย ท่านกรีธาทัพไปถึง3 ครั้งนะ ข้ามภูเขาเนี่ยขึ้นเสลี่ยงหามไป3
ขึ้นเขา
ครั้งไม่ได้ เนี่ยเป็นเฟเดียอันเดียวที่ไม่ได้ทวายตะนาวศรีคืนมา นอกนั้นได้หมด ปักใต้ฝ่ายเหนือได้หมดเลยไม่แพ้อยุธยาเลย
อันนี้ก็ทำให้กรุงเทพกลับคืนมาเป็นที่เกรงขามในบริเวณนี้
โอ้เป็นอยุธยาอีกครั้งเลย แล้วก็อย่างว่าลบกันหลายครั้งนี่ลบกันแล้วก็ทีหลังพม่าแพ้ตลอด ถอยตลอด ท่านสู้เก่งนะท่านวางแผนเก่งเพราะแต่ก่อนนี้สมัยอยุธยาเนี่ยปล่อยให้ข้าศึกมาล้อมกรุงนะเพราะถือว่ากรุงเนี่ยไม่มีทางแตก ชื่ออยุธยามันแปลไม่แพ้อยู่แล้วนี่
ครับ
แม่น้ำล้อมรอบกำแพงก็โห พระรัชกาลที่หนึ่งจะไม่ยอมให้เข้ามาถึงกรุงเลย ออกไปต้อนรับเลยเนี่ยอย่างเก้าทัพแต่ออกไปรับที่ลาดหญ้าท่าดินแดงเลย ให้หลานชายที่แต่ก่อนอยู่โคราชนะ
ครับ
ตั้งให้เป็นวังหลังเลยนะ หลานชายไปต้านทัพทางเหนือ น้องชายไปทางนี้ไม่ยอมให้เข้ามาถึงกรุงเลย วางแผนเก่ง จุดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเก่งกล้าสามารถทั้งนั้น
แล้วท่านเก่งเพราะว่าไอ้เขมรเนี่ยพระเจ้ากรุงธนบุรีตีไม่สำเร็จให้ท่านตีสำเร็จ เพราะท่านคบกับพวกปิยาพระเขมรเนี่ยเลี้ยงพวกนี้ไว้ แต่ท่านไปตีทัพแต่พวกนี้เป็นไส้ศึกไปเลยท่านเก่งเรื่องนี้ ยึดเขมรได้ เสร็จแล้วก็พอยึดเขมรได้แล้วก็ให้ผู้สำเร็จราชการไทยไปคุมอยู่ เป็นฟ้าทลหะเลยคุมเขมรอยู่
อาจารย์พูดว่าท่านจัดการเรื่องเมืองยวนเมืองเขมรได้ดีนี่ยังไงนะครับ
ผมว่ารัฐประศาสโนบายท่านเก่งมากนะ เมืองเขมรก็แน่นอนอยู่ในอารักขาเรา แล้วก็ส่งคนของท่านไปคุมเมืองเขมรอยู่ ระหว่างที่เขมรแพ้ยวน ส่งคนไทยไปครองเขมรนะ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรคุมอยู่ นักพระองค์ตันนะสมัยกรุงธนบุรีนะ
ครับ
ต้นราชวงศ์รู้สึกจะถูกฆ่าตาย นักพระองค์เอมก็หนีมาอยู่เมืองไทย
และทีหลังจะให้เขมรปกครองตัวเอง
ท่านก็ส่งนักพระองค์เอมไป ออกไปแล้วก็ไปอภิเษก อยู่ใต้อาณัติของกรุงเทพ แล้วก็เจ้าพญาอภัยภูเบศรเขาเคยคุมอยู่ก่อน นี่เขากลับไปเนี่ย เสือสองตัวอยู่ด้วยกันไม่สมควร จะให้เขากลับมากรุงเทพเขาก็เป็นใหญ่ซะแล้ว เพราะฉะนั้นเลยขอพระตะบองให้เขา เพราะฉะนั้นพวกอภัยวงศ์ถึงได้ครองพระตะบองมาตลอด อาจารย์ที่หนึ่งขอไว้อันนั้นเขาก็พูดอะไรไม่ออกก็ต้องให้ท่านขอนี่เก่งมากวางแผน คือเขมรนั้นเป็นประเทศราช แต่พระตะบองเสียมราชนี่เป็นส่วนหนึ่งราชอาณาจักรสยามเลย มาเสียไปเมื่อราว212นี่เอง
แล้วทางเมืองยวนจัดการยังไงฮะ
ก็ยวนก็นี่ไงองค์เชียงสือเกิดกบฏไตเซินเนี่ย องค์เชียงสือท่านหนีกบฏมานี่ มาอยู่ตั้งเกือบ10 ปีมั้งเนี่ยที่เรามากินนมเมืองยงนมโยนอะไรกันทุกวันเนี่ย การเล่นของยวนหลายอย่างของเชียงสือเข้ามา
อืม
เนี่ยให้นั่งขัดสมาธิเฝ้านะเป็นพิเศษแล้วนะแบบยวนนะไม่ต้องนั่งพระเพียบนะ แล้วก็สร้างวัดยวนนะวัดยวนอยู่ที่เชิงสะพานกรุงธนนั่นแหละองค์เชียงสืออยู่แถวนั้นตั้งวัดยวนที่นั่น ขณะเดียวกันถ้าพวกยวนถือคริสต์ท่านก็ตั้งอยู่ที่ติดกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเนี่ย มีทั้งวัดยวนวัดเขมรเลยนะ
อืม
คือท่านอุดหนุน แต่ทางยวนทางเขมรไม่ใช้วิธีท่านนะ องค์เชียงสือทีหลังหนีออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่สำเร็จนะต้องไปขอให้บาทหลวงเอาฝรั่งเศสมาช่วย นี่บาทหลวงฝรั่งเศสบอกมีข้อแม้ ว่ารัชทายาทต้องถือคริสต์ แต่ที่เขาถือคริสต์กองนี่ถือคริสต์ก็โอ้โหเคร่งนะ ใครไม่ถือคริสต์ไม่ได้ แต่ที่ข้อดีท่านตายซะก่อน ลูกชายสวยราชเลยเกลียดพวกคริสต์มากเลย เนี่ย องค์ที่สองท่านสั่งฆ่าพวกคริสตตังนี่เป็นเหตุให้ฝรั่งเศสมายึดเอาเมืองเอาไป ผมเขียนเล่าไว้นะเยี่ยมเยือนสามรัฐอินโดจีนเนี่ย
ครับ
แล้วองค์เชียงสือก็ดีกับเราตลอดมานะ
อืมอืม
ถือตัวเป็นน้องรัชกาลที่หนึ่งเป็นพี่เลย
อืมอืม
ยงอันนี้กรมพระราชวังบวรบอกให้ต้องฆ่าเลยนะ
ครับ
หนีไปเนี่ยต้องฆ่าผมรู้เรื่องของเรามากแล้วไว้ใจไม่ได้แล้วยวน รัชกาลที่หนึ่งท่านนโยบายกว้างขวางมาก องค์เชียงสือเป็นเหตุให้ตั้งลูกชายเป็นวังหน้านะ เมื่อกรมพระราชวงศ์บวรรัชกาลที่หนึ่งสวรรคตแล้วเนี่ยท่านไม่ตั้งใครเลยนะ ทำไมสาเหตุที่ไม่ตั้ง รัชกาลที่สองท่านเป็นเพลย์บอย ท่านไม่ทำราชการงานเมือง ท่านเหมือนใครบางคนเนี่ย แต่ว่าท่านเป็นกวีนะเขียนกลอนไม่มีใครสู้หรอกแต่ไม่สนใจบ้านเมือง เพราะฉะนั้นรัชกาลที่หนึ่งถึงไม่ตั้งให้เป็นวังหน้า และตอนตั้งเนี่ยต้องอ้างเลยว่าองค์เชียงสือมีราชสารมาขอให้ตั้งวังหน้าเถอะ เพื่อความเรียบร้อยของบ้านเมือง นี่ท่านอ้างเลยองค์เชียงสือขอท่านถึงตั้งให้เป็น จะถึงไม่ถูกกันนะพอลูกคู่นี้ไม่ถูกกันนะรัชกาลที่สองท่านสบายนี่รัชกาลที่หนึ่งเกิดมาเดือดร้อนต้องต่อสู้ตั้งเนื้อตั้งตัวรัชกาลที่สองอยู่สบาย เสพแต่ความสุขแต่งเนื้อแต่งกลอนอะไรมีความสุขอย่างเดียว
ทำไมต้องมีเรื่ององค์เชียงสือเข้ามาบอกให้ทำ
อ๋อนี่ก็อ้างนะอ้างว่าเนี่ยองค์เชียงสือเสนอให้ตั้งรัชทายาท ตอนนั้นองค์เชียงสือมาชวนให้เป็นฮ่องเต้ด้วยกันด้วย ท่านบอกไม่เป็นหรอกเราไม่มีระบบฮ่องเต้นี่
อิทธิพลฝ่ายจีน
เพราะไอ้พวกเมืองขึ้นมันเป็นอ๋องเท่านั้นนี่
ครับ
แต่จีนก็เรียกเราว่าอ๋องนะอ๋องเสียมก๊ก
อ๋องนี่คล้ายๆเป็นเจ้า
เจ้าใช่
ไม่ใช่จักรพรรดิ
เหมือนอย่างเจ้าเชียงใหม่พิธีราช
ครับ
เจ้า
แล้วลาวคืนยังไงฮะ
อ๋อคือลาวมันอย่างนี้ลาวนี่เขามีศักดิ์ศรีเท่ากับเราเลยนะ
ครับ
กรุงศรีสัตนาคณหุตกรุงศรีอยุธยามีค่าเท่าเทียมกัน
ครับ
ทีนี้พระวอ ทะเลาะกับพวกเจ้าลาวด้วยกันหนีมาที่ดอนมดแดง ที่เป็นอุบลราชธานีเวลานี้ เข้ามาสวามิภักดิ์กรุงธนบุรี นี่ทางนู้นลาวจะมายึดดอนมดแดงมันอยู่ริมแม่น้ำโขง พระเจ้ากรุงธนบุรีก็มีพระราชสารไปบอกเขามาจงรักภักดีแล้วมาตีไม่ได้ หลวงพระบางก็ตอบว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นลูกเจ๊กลูกจีนที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่ยอมรับความเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านก็โกรธเลยก็ส่งรัชกาลที่หนึ่งไปเผาเวียงจันทร์เลย เอาพระแก้วพระบางมา พระบางอยู่ที่เมืองหลวงหลวงพระบาง พระแก้วอยู่ที่เวียงจันทร์เอามาหมด เที่ยงรัชกาลที่สี่คืนพระบางกลับไป
นี่เอามาตอนไหนสมัยที่ครองราชย์แล้วหรือยัง
หลังสิ
ยังอ่ะ
โอ้เป็นขบวนใหญ่มากรุงธนบุรี กรมหลวงนเรนทรเทวีเขียนเลยล่องเรือลงมาเลยเป็นงานใหญ่ พระเจ้ากรุงธนบุรีก็ไปรับพระแก้วเอามาไว้ที่วัดอรุณราชวราราม แต่รัชกาลที่หนึ่งท่านถือเป็นของท่าน เพราะว่าท่านบอกว่าท่านได้พระองค์นี้มาแล้วท่านก็ได้เสวยราชและบอกพระองค์นี้ไม่เคยอยู่ในราชธานีไหนของเมืองไทยเลย อยุธยาก็ไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นถึงตั้งชื่อเมืองนี้ตามเมืองพระแก้ว กรุงเทพรัตนโกสินทร์ไง รัตนะนี่เป็นแก้วของพระอินทร์สร้าง กรุงเทพรัตนโกสินทร์
โกสินทร์แปลว่าอะไร
พระอินทร์เนี่ยท้าวโกสินทร์เนี่ย
อืม
จำไม่ได้เหรอตุลาการตัดสิน ตอนท้าวมริวราชว่าความทศกัณฐ์หาว่าพระอินทร์เข้าข้างพระราม ท้าวมริวราชบอกทำไมกับท้าวโกสีรถของเขามีเขาก็ให้ พระอินทร์เอารถมาให้พระรามมันเสียหายของไหน ต้องเข้าใจนะการปกครองบ้านเมืองแต่ก่อนนี่เรื่องประวัติกับเรื่องมิตรต่างๆมันไปด้วยกันหมดเลยนะ
ครับ แล้วตอนที่อยุธยาแตกนี่เชียงใหม่ แยกออกไปป่ะ
แยกที่เมืองแตกนั้นเนี่ยบอกแล้วมันเป็นห้าก๊กเลย
ครับ แต่เชียงใหม่นี่กลับมาตั้งแต่สมัยกรุงธนใช่ไหม
พระเจ้ากรุงธนบุรีไปตีได้ ตอนไอ้ศึกเก้าทัพเนี่ยถึงรัชกาลที่หนึ่งแล้วนะต้องทิ้งนะเชียงใหม่ทิ้งมาอยู่ลำปางหมดเลยเชียงใหม่นี่ล้างเลย แต่ตอนนี้มาฝักฝ่ายนี้แล้วไม่รับพม่าแล้ว นะเพราะฉะนั้นรัชกาลที่หนึ่งตั้งให้พวกนี้เป็นเจ้าเลยนะ เจ้าพระเชษฐราช
จะแล้วเลยเชียงใหม่ขึ้นไปทางเชียงตุงเชียงรุ้งไม่
มันไม่ถึง เราได้ถึงเชียงแสน
อ๋อถึงเชียงแสน
ถึงริมแม่น้ำโขงทั้งนี้ทั้งหมด
อืม คำถามสุดท้ายนะฮะว่า เราจะประเมินคุณและโทษของรัชกาลที่หนึ่งยังไงครับ ว่าจะให้เกียรติท่านยังไงจะวิจารณ์ท่านยังไงได้บ้าง สรุปทั้งหมด
ถ้าจะวิจารณ์นะ
ครับ
รุนแรงที่สุดก็คือท่านเป็นกบฏเนรคุณเจ้านาย อันนี้เป็นโทษที่ร้ายแรงที่สุดที่ท่านทำ แต่ท่านก็หาทางป้องกันตัวเองมากมายเลย เนี่ยอ้าง108อ้างว่าเป็นบ้าบางอ้างว่าคนเดือดร้อนบ้างแล้วก็มีส่วนจริงไม่ใช่น้อย ส่วนคุณสมบัติของท่านเนี่ยท่านเป็นคนที่วางแผนระยะยาว อยู่มาได้10 รัชกาลในเพราะท่านวางแผนทั้งนั้น รอบคอบเชื่อมั่นในตัวเองแต่ว่ารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่หุนหันพลันแล่น น้องเก่งกับท่านทุกอย่างแต่น้องก็แพ้ภัยสู้ท่านไม่ได้นะ แล้วก็ท่านมีพี่สาว2 คน ท่านเคยอยู่ในโอวาทพี่สาวทั้งสองคนนะแต่ก็เข้ามาก้าวก่ายกิจการบ้านเมืองได้น้อย เมื่อเนี่ยคุณไปอ่านดูสิ เมื่อบวชที่วัดพระแก้วนะ ตกลงให้พระพุทธเลิศลาบวชเป็นนาคแรกเลยนะ นาคหลวงนาคแรกเลย โอ้พี่สาวไม่ยอม พี่สาวท่านถือว่าลูกท่านแก่กว่าเป็นลูกพี่นี่ลูกน้อง ท่านก็ต้องอ้างพวกกรมวังเขารู้เรื่องมาตั้งแต่แผ่นดินอยุธยา ว่าลูกพระเจ้าแผ่นดินต้องมาก่อนพระพุทธเลิศลาถึงได้บวชเป็นนาคแรกในวัดพระแก้ว แล้วได้ถือกันเลยนะพวกราชวงศ์จักรีเนี่ยใครไม่ได้บวชวัดพระแก้วเนี่ยถืออัปรีกินนะ ต้องบวชวัดพระแก้วตราบจนถึงหม่อมเจ้า
อืม
ท่านวางแผนไว้เก่ง หาใครวางแผนระยะยาวเท่าท่านยาก ผมว่าราชวงศ์นี้10 รัชกาลนี่ท่านเด่นกับเพื่อน เพราะท่านคุมทั้งกองทัพท่านคุมทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบู๊ว่างั้นเถอะ รัชกาลที่4ก็เก่งแต่ว่าเก่งเฉพาะฝ่ายบุญอย่างเดียว อำนาจการปกครองท่านปล่อยให้พวกบุญนาคว่าไปหมดเลยเก่งอีกแบบหนึ่ง รัชกาลที่5ก็มีความสามารถมากแต่ว่าผิดพลาดมองไม่เห็นประชาธิปไตยกำลังจะมา เชื่อมั่นในลูกตัวเองมากเกินไป
อาจารย์เล่าเรื่องที่รัชกาลที่หนึ่งตัดสินใจที่จะมาสร้างกรุงเทพย้ายจากฝั่งธนมาอะไรมาเนี่ยคิดยังไงอะไรเงี้ย ทีนี้ช่วงกำลังเปลี่ยนเนี่ยน้องชายท่านมีบทบาทยังไงฮะ
อ๋อ เป็นมือขวาเลยนะออกศึกสงครามต่างๆเก่งกล้าสามารถมาก แต่ทีนี้พอทีหลังเนี่ยพี่น้องทะเลาะกัน <coughs> อำนาจมันไม่ไว้กันแล้ว แล้วท่านจะตายท่านก็บอกว่าวังหน้าเนี่ยท่านทำมางดงามไม่แพ้วังหลวงเลย ตายไปแล้วไม่อยากให้ลูกคนอื่นมาครอง นี่ก็บอกใบ้ไง ยุให้ลูกเป็นกบฏ ก็เลยเป็นกบฏเลย รัชกาลที่หนึ่งก็โกรธมากเลย จับกบฏ ฆ่าลูกวังหน้า จะไม่เผาผี นี่พวกขุนนางก็บอกว่าไม่ดีหรอกถ้าไม่เผาผีวังหน้าเนี่ย พระเกียรติยศจะเสียไปทั่วทั้งประเทศ ท่านก็บอกได้ดันปากไว้แล้วกษัตริย์คืนคำไม่ได้เอางี้ก็แล้วกันให้ตั้งเมรุกลางเมืองสมโภชพระบรมสารีริกธาตุ ก็เลยเป็นธรรมเนียมเลยเมรุกลางเมืองจะต้องเชิญพระธาตุออกไป อาทิตย์หนึ่ง มีงานต่างๆมหกรรมถวายพระบรมธาตุ แล้วที่นี่เผาน้องชาย เผาที่เนี่ยทุ่งพระเมรุนี่แหละ
แล้วน้องชายนี่ยุให้ลูกเป็นกบฏจริงหรือเปล่า
จริง
ถูกฆ่าด้วยป่ะ
ฆ่าที่ ประหารชีวิตหมดเลย
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งไง
ใช่ ก่อนหน้านั้นทะเลาะกันทีจะยกปืนใหญ่ยิงกันแล้วนะแต่ตอนนั้นพี่สาวยังอยู่ก็เลยดีกันสองคนนี้เกรงกลัวพี่สาวมาก
พี่สาวเป็นใครนะฮะ
พี่แท้ๆเลยมี พี่สาวคนโต สมเด็จกรมพระยาเทพสุดาวดี องค์ที่สองเป็นสมเด็จพระศรีสุดารักษ์ ศรีสุดารักษ์ลูกสาวก็มาได้กับพระพุทธเลิศล่า พี่น้องได้กันนะลูกมาเป็นพระจอมเกล้า